ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนเนาะ คลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวมาเฮ็ด3ตัวบน ตรงนะครับ4งวดแล้วนะงวดที่5เบิ่งมันสิเดินต่อบ่นะ เป็นหยังจังเอามาให้เบิ่งเพราะว่ามันตรงกับเลขเฮานะ ตรงกับเลขที่เฮา กำลังสิจับหรือว่าจับไว้แล้วนั่นล่ะ นี่นะไอ้ชุดที่จับไว้แล้วนี่ เป็นคู่โต๊ดบนที่จับไว้แล้วนั่น ก็จะมี 07x 57x มันบ่ล่ะ 09x 59x นะแต่จริงๆแล้วนะครับ ผม ให้6กับ1ใส่ไปแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้เติมในนี่ให้นะน่าจะเป็น6กับ1นะที่ว่าคลิปก่อนๆนั่นนะ6 1นะครับน่าจะอยู่หลัก10นะที่ผมเฮ็ด ตัวทางไว้บ่ซั่นเนี่ยเป็น xx ให้หาเติมอีกตัวนึงแต่ว่าให้6กับ1ไปนะ ทีนี้มาเบิ่งนะครับเป็นหยังจังเอามาให้เบิ่งเพราะว่ามันตรงมันใกล้เคียงกับที่เฮาสิจับนะ มาเบิ่งสูตรหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อย ให้ใช่นะครับ หมื่นพันร้อยสิบสิบก็คือนี้นะครับหมื่น หมื่นพัน ร้อยแล้วก็10 2ครั้งเด้อ ปากกาคือบ่ออก เอาปากกาแดงเบิดเนาะ เอาตัวนี้แหละนะ หมื่น พันร้อยแล้วก็10 2ครั้งแล้วก็ให้บวก9คงที่นะครับ มันจะได้เท่ากับนะ5บวก5บวก0บวก1บวก1บวก9เป็นยังไงขั้นผมได้บวกกับบวกคือกันแล้วว่า5บวก5เป็น10ได้0 0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 1บวก9เป็น10เห็นบ่5บวก5เป็น10ได้0 0บวก0 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก9เท่ากับเลข1นะครับหลัก10เนาะ หลักหน่วยนะ ไอ้บ่แม่นอันนี้หลักร้อย หลัก10บาดนี้ หลัก10ก็ให้ใส่นี่ละให้ใส่3อันนี้ละตัดหลักพันออกนะครับ ไอ้ตัดหลักหมื่นออกก็เหลือ5 0 1 1นะครับ5011เนี่ย5011เท่ากับนะครับ 5บวก0บวก1บวก1อันนี้ให้บวก2คงที่นะบวก2คงที่ อันแรกนี่บวก9อันนี้ให้บวก2นะครับเท่ากับเท่าไรนี่5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9ได้9กับ0นะ สูตรหลักหน่วยคือกันนะครับ สูตรหลักหน่วยนี่ให้ขยับมาเป็นหลักร้อยแล้วบัดนี้100 10 10แล้วก็บวกด้วยหน่วยนะ100เดี๋ยวอันนี้ผมสิบวกใส่พี่เด้ออันนี้สูตรหลัก10ก็คือให้นับจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็นี้นี่นะเห็นป่ะ5บวก0บวก1บวก1 5บวก0บวก1บวก1นะครับปากกาแดงผมเบิดมันพี่น้องก็เลยสิงงๆเนาะ เนี่ยมันบ่ออกแล้วนะ ก็ เบิ่งเอานะตามนี้แหละ ให้บวก2คงที่ทีนี้มาดูหลักหน่วยหลักหน่วยก็ใส่ตำแหน่งนี่แหละตำแหน่งเดิมนะครับ100แล้วก็บวก10บวก10คือกันเนี่ย พี่น้องสิงงนะแต่ว่าอันนี้ให้บวกหน่วยบัดนี้ แล้วก็บวก2คงที่คือกันนะมันสิได้0บวก1บวก1บวก2นะ เท่ากับ0บวก1บวก1บวก2แล้วก็บวก2คงที่0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก2เท่ากับเลข6นะ งวดแรกเลยนะครับ หนึ่งงวดต่อไปมันออก3 1 9 1 9 6นะครับ เนี่ยปากกาสีวงนี่ก็ได้ เดี๋ยวเอานี่ นะเข้าที่เลข1เลข9เลข6นะครับ เอามันออก3 1 9 1 9 6นะงวดต่อไป ตำแหน่งเดิมนะครับเนี่ยตำแหน่งเดิมของมันก็คือ <coughs> หมื่นพันร้อยสิบสิบให้บวก9คงที่นะ ก็จะได้1บวก9บวก1บวก9บวก9แล้วก็บวก9คุณนะเอามันมาบวก1บวก9เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก9เป็น20 20บวก9เป็น29 9บวก9ได้เลข8สูตรหลักสิบ สูตรหลักสิบก็ใส่นี่ละนะ บ่เอาหลักหมื่นนะทีนี้ <coughs> พันร้อยสิบสิบนะครับ เนี่ยพันร้อยสิบสิบ ก็จะได้นะครับ9บวก1บวก9บวก9บวก2คงที่นะ9บวก1เป็น10เป็น19 9บวก9เป็น8 8กับ2เป็นได้0กับ1นะ สูตรที่3กับ100นะสูตรที่3นี่100 10 10หน่วยเนี่ย1บวก9บวก9บวก6บวก2คงที่ นะ2 9 2 2ให้บวกคงที่นะครับ9 2 2ให้บวกคงที่ ได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย9บวก1เป็น10 10บวก9เป็น19 9กับ6เป็น15 5กับ2ได้เลข7 8 0 1 7นะถึงงวดต่อไปมันออก3 6 1 8 0 7นะครับ8 0 7วันต่อไปนะครับ หน่วย10ร้อยพัน หมื่น ก็คือ1 6 1 8 0 0 9นะครับ จะได้6 1 8 0 0 9 9อ๋อ นั่นว่าล่ะ6 1 8 0 0 9บวกไปแล้ว6 1 8 0 0 9นะครับได้เท่ากับอะไร6บวก1เป็น7 7กับ8เป็น5 5กับ9ได้เลข4สูตรที่2ให้ตัด หลักหมื่นออกให้เหลือ1,000 ร้อยสิบสิบนะครับ 1,000 ร้อยสิบสิบก็คือ1 8 0 0 1 8 0 0 2 2ก็คือเลขคงที่นะครับ1 8เป็น9 9 1บวก8เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1กับ2 สูตรที่3 ร้อยสิบสิบหน่วยนะครับ ก็จะได้8 0 0 7แล้วก็บวก2คงที่8กับ7เป็น15 5กับ2เท่ากับเลข7นะครับ จึงงวดต่อไป9 1 8 4 1 7 4 1 7เขา3งวดตรงเลยเด้นะ196นะครับออก196 807ออก807ต่อไปนะครับ พันนะครับพัน หมื่นพัน ร้อยสิบสิบ ก็คือ วันนี้8 1 4 1 1 9 8 4 1 8 1 4 1 1 9ถึงแล้วนะครับ8 1 4 1 1แล้วก็บวก9คงที่ ได้เท่าไรนี่8บวก1เป็น9 9กับ4เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5กับ9ได้เลข4สู่หลัก10นะครับ ตัดหลักหมื่นออกไปเหลือแค่ พันร้อยสิบสิบ นะครับ1บวก4บวก1บวก1บวก2คงที่ เท่ากับนะครับ1บวก4เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9ได้9 0สู่หลักหน่วยนะครับร้อยสิบสิบเนี่ยร้อยสิบสิบหน่วยนะครับ จะได้4บวก1บวก1บวก7บวก2 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6กับ7เป็น3 3กับ2เท่ากับเลข5นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาบางหัน620 405 4 0 5นะครับ ที่นี่งวดสำคัญนะงวดที่สิถึงเฮานะครับ หมื่น พัน ร้อยสิบสิบ มันก็จะได้2บวก0บวก4บวก0บวก0บวก9คงที่2บวก0บวก4บวก0บวก0บวก9โอเค2กับ4เป็น6 6บวก9เป็น15ได้เลข5หลักร้อยนะครับ เริ่มสิเตะเขาโกยของแล้วหลักร้อยเป็นเลข5 ศูนย์หลัก10นะครับให้ตัดหลักหมื่นออกให้เหลือแค่ พันร้อยสิบสิบนะพันร้อยสิบสิบก็คือ0บวก4บวก0บวก0บวก2เท่ากับ0บวก4เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 7เอาแล้วนะ นี้มาดูสูตรหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือร้อยสิบสิบหน่วย ก็จะได้4บวก0บวก0บวก5บวก2คงที่นะ4บวก0เป็น4 4บวก0เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก2เป็น11เท่ากับเลข1นั่น นะ ถ้าจับคู่นะครับ มันจะได้3ตัวตรงก็คือ5 6 1 5 7 1นะครับได้แค่2ตัวได้แค่2ชุดนี้ นะ ใน2ชุดเนี่ยมันเข่าโกเขาแล้วนี่5 6 1 5 7 1นี่5 6 1 5 7 1นะ ก็นี่ละตามสถิติมันก็ได้ตามที่บวกให้บวกนั่นละ นะครับนี่ นะมันใส่เลขรางวัลที่1เข้าเบิดทุกตัวนะครับ สูตรแรกนะครับ หมื่นพันร้อยสิบสิบ แล้วก็บวก9นะครับ สูตรที่2ตัดตัวนี้ทิ้งนะยังใช้เป็น5 0ก็คือ 5 0 10 10นะ เนี่ย พันร้อยสิบสิบก็คือ5011 5011อย่าลืมบวก2สูตรหลักหน่วยก็ตัดออกแล้วเนี่ย100 10 10หน่วยนะครับ100 10 10หน่วย เดี๋ยวมันอย่าหลงกันเด้นะมันก็ออกตรงของมันทุกงวดนะครับ916นะ807 417 405นะ งวดนี้ล่ะ571 561นะครับ ซึ่งมันนั่นละอย่างที่ผมบอก เนี่ย เดี๋ยว ปึ๊บเอา เห็นอยู่ดอกตี้เนาะ เนี่ย ของคลิปก่อนนะครับ2ตัวบนวันที่1เดือน8เอาเด่น0กับ5 7กับ9 6กับ1นะครับ ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดผมให้เอา3เสียบนะ3กับ4ไปเสียบแต่บ่ฮู้สูตรใดมันสิหลุดทีนี้ถ้าเกิดมันไม่หลุดนะครับมันก็เข้าทางเฮากับสูตรที่ เนี่ย ไอ้ตัวนี้ นั่นละ เนี่ย งั้นเดี๋ยวผมขอเขียนใส่นี่ก่อนเด้อกันลืม เขียนใส่ใบใหญ่ก่อน5 6 1 5 7 1นะอันนี้ก็อย่าลืมนะครับเนี่ย5 6 1 5 7 1ซึ่งมันเป็นสูตร3ตัวตรงของตัวนี้นะครับ5 6 1 5 7 1แล้วมันก็มาเข้าทางเฮ้านี่แหละ สูตรเด่นเฮ้านะครับได้0กับ5เป็นสูตรเก่า แสดงว่า5สิมาบอก นะหรือว่า7กับ9สูตรนี้ก็มี7คือกัน นะ6กับ1อันนี้ก็มี6กับ1คือกัน นะครับ เพราะนั้นเริ่มเข้าทางแล้วอาจจะเป็นนี่แหละ5 7 1คือว่าก็ได้นี่ เนี่ย5 7 1พอผม เนี่ย5 7 1นะครับ5 7 1นะ นี่ตัวที่เอามาใส่ที่ว่าผมกาว่าที่เอามาใส่ตรงกลางพอดีมาเจอสูตรนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งที่ว่าได้5 6 1นะเริ่มเข้าทางนะครับ ถ้าเกิดว่าบ่แม่นมันบ่ออกตัวนี้ไม่มาตามนี้นะแต่ว่านั่นแหละสถิติมันก็4งวด5งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่16บ่มันสิเดินต่อบ่นะถ้าเดินต่อเขาก็โชคดีไป ถ้า ไม่เดินต่อนี่ก็มันติดอยู่แล้วล่ะครับ คิดว่านะ เนี่ยไอ้3สูตรมันเนี่ย คิดว่าน่าจะติดนะครับบ่น่าหลุดถ้าเกิดหลุดปุ๊บมีตัวเดียวที่จะมาเสียบสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะให้3กับ4เนี่ยมาเสียบทันที นะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยวคลิปหน้า สิมาลงสูตรย่อยๆอันแบบนี้ให้เบิ่งนะไอ้จริงก็ลงให้เบิ่งไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ละเอียดนะผมสิมาบวกให้เบิ่งโดยละเอียดว่าทำไมถึงเป็น6กับ1นะครับ มันเป็นเลขแค่2ตัวเองสูตรที่นี่ก็ได้6กับ1สูตรนี้ก็ได้6กับ1แล้วไอ้สูตร นี่ได้4 5 6คือกันนะเพราะฉะนั้น0 5 6 6มันจะเรียนจังไดนะเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับก็โอเค คลิปนี้ก็ ให้พี่น้องเอาตามนี้นะ ไอเว็บเปิดแล้วเด้อเว็บของผมนะเว็บ อันนี้นะเปิดแล้วละใครจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับเลขไงไม่ต้องย่านมันอั้นซื้อตั้งแต่มื้อนี้ซื้อได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ